สวัสดีครับทุกคนนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ซีซั่นสองของ Cool United แล้วนะครับผมก็รีบมาต่อกันเลยนะครับผมหลังจากที่ผมพักไปเล่นแมนยูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก็จะเล่นสลับกันนะครับผมระหว่าง Cool United กับแมนยูนะก็ไม่ต้องห่วงนะผมว่าผมจะทิ้งนะผมไม่ทิ้งแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมในช่วงแรกเนี่ยของการแข่งขันต้นฤดูกาลใหม่นะครับผมเราจะสามารถปรับเปลี่ยนนะครับผมชุดแข่งรวมไปถึงตาสโมสรนะครับผมแล้วก็สนามได้นะก็มาดูกันดีกว่านะผมว่าในฤดูกาลนี้นะผม Cool United ของเรานะผมมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะก็มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยดีกว่านะผมก็คือเรื่องของชุดแข่งนะทั้งชุดเหย้าชุดเยือนเลยนะครับผมในฤดูกาลที่แล้วนะผมเราใช้เสื้อเหย้าแบบว่าไม่มีโลโก้จอแดนใช่ไหมก็มีหลายคนนะมาบอกว่าเอ้ยไอชุดที่มีโลโก้จอแดนเนี่ยมันควรจะเป็นชุดเหย้ามากกว่านะผมก็เออว่ะจริงนะมันก็ดูแบบมีอะไรมากกว่าที่จะเป็นชุดเยือนนะผมก็เลยสลับกันแล้วนะผมในฤดูกาลนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ชุดที่มีโลโก้จอแดนเป็นชุดเหย้านะส่วนอีกจุดหนึ่งนะผมที่ผมทำการปรับเปลี่ยนนะก็คือเรื่องของพวกอาร์มทองคลิปทองอะไรพวกนี้นะผมอย่างที่เห็นกันนะ ก็ในฤดูกาลที่แล้วนะผมเราอุตส่าห์เป็นแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพได้ทั้งทีนะแถมยังทำผลงานได้ดีจนได้หนึ่งร้อยสามคะแนนอีกต่างหากนะผมผมก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบสมเกียรติแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพกันนิดนึงนะก็นี่ผมไปปรับเปลี่ยนมานะผมเป็นสีทองนะก็มองให้มันเป็นสีทองแล้วกันนะผมนะมันมีแค่นี้จริงๆนะผมนะอยากจะปรับให้มันทองกว่านี้แต่ว่ามันก็ได้แค่นี้เลยครับนะก็ให้มันสมศักดิ์ศรีแชมป์สักนิดนึงนะผมถึงจะเป็นแชมป์ลีกรองก็ตามนะก็เปลี่ยนไปประมาณนี้ผมนะทั้งคลิปทองแล้วก็หมายเลขเสื้อนะผมก็จะมีสีทองแซมอยู่นะผมในฤดูกาลนี้นะก็มาตอนที่ชุดเยือนนะผมนะในฤดูกาลนี้นะครับจะเป็นแบบไม่มีโลโก้นะก็สลับกันนะผมนะจากฤดูกาลที่แล้วนะรายละเอียดต่างๆก็จะคล้ายๆกับชุดเหย้านะผมนะก็จะมีพวกคลิปทองนะผมตัวเลขสีทองต่างๆนะครับอยู่บน detail ของเสื้อด้วยนะผมซึ่งผมว่ามันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปทองแบบนี้นะครับผมนะส่วนในเรื่องของตาสโมสรเนี่ยผมจะไม่เปลี่ยนแล้วกันนะผมนะผมรู้สึกว่ามันก็ดูคลาสสิกดีนะผมแล้วก็เหมาะกับ Cool United ของเราอยู่แล้วนะครับผมนะส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของสนามแข่งนั่นเองครับผมสนามเหย้าคูสเตเดียมของเรานะหลังจากที่ได้ขึ้นมาสู่ Premier League ครับผมนายทุนของเราเนี่ยก็ได้ทำการตกรางวัลให้กับเรานะโดยการออกทุนเนี่ยผมสนับสนุนค่าเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสนามนะผมโดยขยายความจุนะครับจากเดิมเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดสิบหก ที่นั่งนะผมไปเป็นสนามนี้เลยครับผมนะ สองหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบแปด ที่นั่งด้วยกันนะผมนะก็เรียกได้ว่านะผมมีการพัฒนาปรับเปลี่ยนในรูปแบบที่ดีขึ้นนะผมสำหรับ Cool United ของเรานะก็เป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับพัฒนาการของ Cool United ของเรานะก็มาไกลกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะผมในตอนนี้นะและฤดูกาลใหม่ก็ได้เปิดม่านเริ่มต้นขึ้นแล้วนะผม ก็เป็นวันแรกนะที่โค้ชเย็นกลับมารับตำแหน่งในการคุมทีม Cool United ของเรานะ ก็มีหลายอย่างเลยนะผมที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขกันนะผมก่อนที่จะไปลุย Premier League นะ เริ่มกันที่การซื้อขายผู้เล่นเข้าทีมกันก่อนดีกว่านะ ก็เป็นหน้าที่หลักของโค้ชเย็นเลยนะผมที่จะต้องทำการคัดสรรนักเตะที่ดีที่สุดนะครับเพื่อทำการลุย Premier League นะ ก็ในความคิดของผมนะผมในตอนนี้นะถ้าเราอยากจะทำผลงานให้ดีใน Premier League เนี่ยพวกหน้าการ์ตูนพวกนี้นะผมนะควรจะมีให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะต้องสังคายนานักเตะชุดเก่านะผมแล้วก็นำเข้านักเตะชุดใหม่ที่มีคุณภาพมานะก็นี่ครับผมรายชื่อคร่าวๆนะของผู้ที่ขึ้นบัญชีขายไปครับผมก็ส่วนมากไม่ใช่ส่วนมากครับทั้งหมดนะ ก็ <laughs> คือนักเตะหน้าการ์ตูนนะผมที่หลงเหลืออยู่ในทีมเรานะก็ต้องมาดูครับว่าเราจะโละได้มากน้อยขนาดไหนผมในการซื้อขายรอบนี้นะและสำหรับในตลาดซื้อขายรอบนี้เนี่ยผมบอร์ดบริหารก็ให้งบเรามา สี่สิบ ล้านปอนด์นะจริงๆเนี่ยผมถือว่ามันไม่เยอะเลยนะผมสำหรับฤดูกาลที่สองนะนักเตะแม่งก็แพงขึ้นนะผมตัวดีๆก็ stat ขึ้นอ่าแพงขึ้นทุกตัวแหละผมว่านะสี่สิบ ล้านนี่อาจจะไม่ค่อยได้อะไรด้วยซ้ำนะก็เดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าเราจะเอาเงินจำนวนนี้นะครับผมไปซื้อนักเตะคนไหนเข้าทีมบ้างนะลำดับต่อไปที่ผมจะทำนะครับนั่นก็คือการเซ็นสัญญาถาวรนะผมกับเทเวอร์ชาโลบานะกองหลังที่เรายืมมาจากเชลซีในฤดูกาลที่แล้วนั่นเองครับก็ผมถือว่าฟอร์มเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าตานะก็ไม่ดีไม่แย่อะไรนะผมแต่ที่ทำให้ผมจะซื้อเนี่ยเพราะว่าเรามีสัญญาซื้ออยู่ที่ สี่จุดแปดห้า ล้านปอนด์นะครับผมถือว่าถูกมากนะในฤดูกาลที่สองเนี่ยก็นักเตะแต่ละคนนะครับผมว่ามันแพงขึ้นหมดแหละแล้วชาโลบาเนี่ยก็ไม่ใช่ดาวรุ่งไก่กาอะไรนะผมยังพอมีดีอยู่นะก็ผมเชื่อว่าเขาจะสามารถพาทีมเราเนี่ยบินสูงใน Premier League ได้ในฤดูกาลนี้นะครับผมก็มาคุยกับเอเย่นของชาโลบากันนะผมนะก็เห็นอะไรแปลกตาไปก็ไม่ต้องสงสัยผมนะไม่ต้องตกใจไปนะผมในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยโค้ชเย็นของเราเนี่ยก็ได้ไปทำสปาเสริมสวยนะผมนะแล้วก็เปลี่ยนสีผมตามคำแนะนำของหมอดูนะผมหมอชวงนะครับผมนะเป็นคนบอกว่าถ้าเปลี่ยนสีนี้ผมเราจะสามารถทำผลงานได้ดีใน Premier League นะผมนะแล้วก็ไว้หนวดไว้เครานิดหน่อยนะผมก็แปลกตาไปเล็กน้อยนะแต่ว่าก็ยังเป็นโค้ชเย็นคนเดิมของเราอยู่นะครับผมก็นอกเรื่องไปเยอะแล้วผมมาคุยเรื่องสัญญากันดีกว่านะบทบาทในทีมเนี่ยเป็น important นะผมแล้วก็ระยะเวลาที่เซ็นกันเนี่ยห้าปีด้วยกันนะครับผม ค่าฉีกไม่เอานะผมแล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ยเขาเสนอมาเป็น สามหมื่นห้าพัน นะ แล้วก็มีค่าโบนัสนู่นนี่นั่นอีกนะครับผมซึ่งผมเนี่ยผมก็จะทำการ remove นะผมแล้วก็ต่อรองตามสไตล์ของเรานะผมนะ สามหมื่นสามพัน แล้วกันนะผมก็ไปหนักที่โบนัสนะผม อ่าโบนัสเอาเป็น สี่แสน แล้วกันนะดูซิว่าชาโลบาจะว่าไงครับผม ถ้ารักกันจริงนะผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับก็เรียบร้อยผมนะเป็นอันตกลงนะครับเทรเวอร์ชาโลบานะผมย้ายมาเป็นนักเตะของคูยูไนเต็ดอย่างถาวรเรียบร้อยแล้วครับก็ปิดจ็อบกันไปได้หนึ่งคนแล้วนะผมสำหรับนักเตะคนแรกในฤดูกาลที่สองนะและลำดับต่อไปที่ผมจะทำนะก็คือการหานักเตะฟรีเอเจนต์ดีๆนะครับสักคนสองคนมาเข้าทีมนะแม้ว่าเราจะขึ้นมาสู่ Premier League แล้วก็ตามนะผมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทีมของเราเนี่ยจะรวยล้นฟ้าอะไรนะ ก็ยังมีเงินให้ใช้แค่ สี่สิบ ล้านอยู่เลยนะผม แล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งใช้ไป ห้า ล้านนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือแค่ สามสิบห้า ล้านแล้วนะ การที่จะเสริมผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมที่จะใช้เงินแค่นั้นนะ ทำให้เราต้องหันไปมองลู่ทางอื่นๆกันบ้างนะผม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการเลือกซื้อ เอ่อ เลือกเซ็นฟรีเอเจนต์นั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมสเกลของผมเนี่ยก็ได้ส่งหนึ่งชื่อที่น่าสนใจมานะ นั่นก็คือคาร์ลัมแชมเบอร์นะ อดีตกองหลังของอาร์เซนอลนะผม ตอนนี้ก็หมดสัญญาแล้วก็เป็นฟรีเอเจนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่ผมไปส่องๆมาเนี่ยข้อดีของแชมเบอร์นะครับผมก็คือเรื่องของการเล่นได้ทั้งแบ็คขวาแล้วก็เซนเตอร์แบ็คด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับผมสำหรับทีมของเรานะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำการติดต่อเอเย่นต์ของแชมเบอร์นะครับผมเพื่อคุยสัญญากันเลยนะครับ ก็มาคุยกับแชมเบอร์แล้วก็เอเย่นต์กันเลยครับผมนะ บทบาทในทีมเนี่ยผมให้เป็น crucial นะ ที่ต้องให้แบบนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันจะไม่เซ็นนะผมถ้าเป็นบทบาทอื่นนะ แล้วก็สัญญาเนี่ยสี่ปีด้วยกันนะครับผม ค่าฉีกเนี่ยก็ไม่เอานะ แล้วก็ส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยผมว่านะระดับแชมเบอร์นะครับผมก็เป็นนักเตะที่พอมีชื่อเสียงอยู่นะครับ จะมาให้น้อยๆเนี่ยก็น่าจะไม่ได้นะผม เดี๋ยวผมจะลองยื่นไปสัก อ่า สามหมื่นแล้วกันนะผมนะ แล้วก็ค่าโบนัสเนี่ยเอาสักห้าหมื่นแล้วกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันจะให้เท่าไหร่ดีนะผมก็ลองดูก่อนนะผมอาจจะได้ก็ได้นะ โอเคผมนะแชมเบอร์ก็คุยง่ายครับผมนะ ตกลงสัญญากับเราได้แล้วนะครับผม แล้วก็จะย้ายมาเป็นนักเตะคนที่สองในฤดูกาลนี้ของเรานั่นเองครับตอนนี้ผมหลังจากที่ขึ้นบัญชีขายไปหลายรายผมก็มีข้อเสนอมาจนได้นะ ก็เป็นไอแซคเอแบสนะผมหรือว่าแอปแอสไม่รู้แม่งอ่านว่าอะไรผมมีทีมยื่นข้อเสนอมาเป็นจำนวน หนึ่งจุดหก ล้านนะ ผมว่าก็สมเหตุสมผลแล้วนะผม แล้วก็จะรับข้อเสนอเลยนะผม ส่วนอีกดีลหนึ่งครับผมไม่รู้มาไงเหมือนกันนะ เป็นแอตแลนติกบิลเบานะผมนะ ยื่นข้อเสนอซื้ออเดเยมี่มาเฉยเลยนะผม ซึ่งแน่นอนว่าไม่ขายโว้ยนะครับอเดเยมี่นะผมเดอะแบกของเรานะไม่มีทางขายแน่นอนนะครับ ตำแหน่งต่อไปที่ผมจะซื้อนะผมนั่นก็คือกองกลางตัวรับนั่นเองนะครับผม จริงอยู่นะที่เรามีโรมิโอลาเวียอยู่แล้วผมแต่ว่านะในระดับ Premier League เนี่ยผมว่าน้องอาจจะยังไม่ค่อยไหวนะผมนะ ก็เดี๋ยวจะเอารุ่นพี่นะผมมาคอยชี้แนะแนวทางมายืนเป็นตัวหลักนะครับให้รุ่นน้องดูดวิชากันซะหน่อยนะ ซึ่งจอห์นแม็กกินเนี่ยก็ถือว่าตรงสเปคผมเลยนะผมขึ้นสุดนะผมลงสุดนะผมเป็นกองกลางพลังม้าโดยแท้จริงเลยนะผมนะโอ้โหนี่ครับมีความอึดถึง เก้าสิบนะผมแล้วก็มีพวกการจ่ายบอลวิชง vision อะไรก็ถือว่าครบเครื่องอยู่นะผม ราคาประเมินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์นะผมสำหรับนักเตะของวิลล่าคนนี้นะ ก็เดี๋ยวลองไปเจรจาดูครับผมว่าวิลล่าจะขายให้เราเท่าไหร่นะ ราคาประเมินของแม็กกินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า ล้านนะ เดี๋ยวผมจะลองต่อรองราคานะครับ โดยการแนบนักเตะนะครับผมไปเป็นส่วนลดนะ ก็ในรายชื่อของผมเนี่ยผมอาจจะเอาอีธานเทเลอร์นะผมลองไปแลกดูนะ แล้วก็อาจจะบวกเงินไปให้วิลล่าอีกสัก อ่าเท่าไหร่ดีวะ แปด ล้านแล้วกันนะผม ลองดูนะครับว่าวิลล่าจะว่ายังไงครับผม วิลล่าบอกว่าไม่เอาเทเลอร์นะผม แล้วก็จะเอา ยี่สิบสองจุดสอง ล้านเลยนะผม โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะครับ ลูกพี่ใจเย็นนะฮะ ลองเปลี่ยนเป็นโรเบิร์ตนะผม แล้วก็ยื่นเงินไปสัก สิบ ล้านดูครับว่าไงครับ โอเคผมวิลล่านะครับ ค่อนข้างสนใจโรเบิร์ตนะผม แต่ว่าขอเป็นราคา สิบสามจุดเจ็ด นะ เดี๋ยวผมจะลองเอ่อต่อราคาอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผม เอาเป็นประมาณ สิบสอง ล้านนะครับผม แล้วก็แนบวิลโรเบิร์ตไปในดีลด้วยนะ วิลล่ายังบอกว่า สิบสามจุดเจ็ด ครับผม ผมว่าอาจจะลดได้ประมาณ สิบสาม หรือไม่ก็ สิบสองจุดห้า ก็ครึ่งทางนะครับผมนะ สิบสองจุดห้า บวกกับวิลโรเบิร์ตนะ อ้าวโอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ ดีลกันลงตัวครับผม ก็แนบนักเตะบวกเงินนะผมเป็นค่าตัวของจอห์นแม็กกินเรียบร้อยครับผม ก็มาคุยสัญญาส่วนตัวกันนะครับผมกับแม็กกินแล้วก็เอเย่นนะ ในเรื่องของ squad role เนี่ยก็ต้องเป็น crucial อยู่แล้วนะครับผม สัญญาเนี่ยเซ็นกัน ห้า ปีเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับผม ผมจะลองยื่นไปที่ สี่หมื่นห้าพัน ก่อนนะครับผม แล้วก็ค่าเซ็นสัญญาเนี่ยสัก สองแสน นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเอาหรือเปล่านะ ถ้ารักกันจริงเรื่องเงินก็ไม่น่าใช่ปัญหานะผม แล้วก็เรียบร้อยผม ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ตกลงปรงใจมาอยู่กับคูยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้นะสำหรับจอห์นแม็กกินครับผม แล้วก็เริ่มทยอยมีข้อเสนอมาเรื่อยๆผมสำหรับนักเตะที่เราขึ้นบัญชีขายไว้นะ ล่าสุดก็เป็นทอมมี่แพลตนะผมที่มีเฟเยนูร์ดนะครับผมแล้วก็ลาซิโอนะติดต่อมานะ ซึ่งผมก็จะทำการตอบรับแม่งทั้งสองสโมสรเลยแล้วกันนะผม เผื่อสโมสรในสโมสรหนึ่งมันเทเรานะผม <laughs> อย่างน้อยก็ยังมีอีกสโมสรหนึ่งนะ สุดท้ายก็ขายออกไปจนได้ผมนะแพลตนะครับผมไปที่ลาซิโอนะ ส่วนแอปแปสผมไปฟลูมิเนเซ่นะครับผม มาต่อที่ข้อเสนอต่อไปเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้กำลังซื้อง่ายขายคล่องนะสำหรับโค้ชเย็นของเรา ก็เป็นคิวของแยนเดลนะผมปีกขวานะตอนนี้มีเซาท์แฮมป์ตันยื่นข้อเสนอมาเนี่ย แต่ว่ามันเป็น swap deal นะผม โดยเลือกแนบเอาแลนโก้นะผมกองหลังนะ แล้วก็เงินจำนวน สองจุดหนึ่งห้า ล้านนะผม จริงๆเนี่ยผมอยากได้เงินมากกว่านะ เดี๋ยวจะลองเจรจาต่อรองดูนะครับว่าเซาจะจ่ายได้เท่าไหร่นะ ก็ราคาประเมินเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ แปด ล้านนะผม เดี๋ยวผมจะลองเสนอไปสัก แปดล้านห้าดูนะครับ ดูว่าเซาท์แฮมป์ตันมันจะเอาไหมนะ อ้าวมันเอาเฉยเลยผมโอเคนะก็ตามนั้นเลยผมขายแยนเดลนะครับผมไปให้กับเซาท์แฮมป์ตันในราคา แปดจุดห้า ล้านเรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าแยนเดลนะผมจะตกลงกับเซาท์แฮมป์ตันรู้ล่วงหรือเปล่านะ ก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นไปครับผมอลันยานเดลนะ สุดท้ายก็ย้ายไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันแล้วนะผมในราคา แปดจุดห้า ล้านปอนด์นะ ก็จริงอยู่นะผมที่กองกลางตัวจริงของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วนะ ทั้งลิวิสเฟอร์กูสันแล้วก็จอห์นแม็กกินนะครับผมที่เพิ่งซื้อเข้ามานะ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของตัวสำรองแล้วเนี่ยคุณภาพในแดนกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะกากเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ผมก็มีแค่พาทริกคนเดียวนะผมที่ กำลังจะโดนขายออกไปนะครับผมส่วนที่เหลือก็เป็นพวกหน้าการ์ตูนนะครับที่ stat ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมซึ่งผมก็ต้องคิดหาทางแก้ไขในเรื่องของคุณภาพตัวสำรองนะคิดไปคิดมาผมก็นึกถึงทีมทีมหนึ่งนะที่มีดาวรุ่งดีๆอยู่เต็มทีมไปหมดนะครับผมและผมคิดว่าเขาน่าจะต้องการปล่อยดาวรุ่งพวกนี้ออกมาเพื่อเก็บประสบการณ์นะฮะซึ่งทีมนั้นก็ไม่ใช่ทีมอื่นไกลครับผมเชลซีนั่นเองนะครับผมในฤดูกาลก่อนนะผมเรายืมเทเวอร์ชาโลบามานะผมแล้วเขาก็ทำผลงานได้ดีจนเราซื้อขาดไปในฤดูกาลนี้นะก็วนกลับมาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งครับผมแต่คราวนี้เป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์นะผมกองกลางอนาคตไกลอีกหนึ่งคนนะสำหรับในเรื่องของ stat เนี่ยผมไปส่องมาแล้วในเว็บนะผมนะแต่ว่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะยอมมาเหมือนชาโลบาหรือเปล่านะก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเชลซีนะผมจะยอมให้เรายืมไหมนะผมนะเข้า cutscene แบบนี้แสดงว่ายืมได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะไหนๆจะยืมแล้วเนี่ยก็ loan to buy แม่งเลยนะผมนะตามสไตล์เรานะครับก็ยืมแค่หนึ่งปีพอนะผมแล้วค่าเหนื่อยเนี่ยโอ้โห หกหมื่นหนึ่ง นะผมเย็ดเค ให้เราจ่ายหกสิบ สี่สิบเนี่ยคงไม่ไหวนะครับผมว่าสัก สี่สิบห้า ห้าสิบห้า น่าจะโอเคนะโอเคผมตกลงกันได้ที่ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า นะผมสำหรับการจ่ายค่าเหนื่อยนะแล้วในเรื่องของราคาค่าตัวเนี่ยเขาเซตไว้ที่ สิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์นะผมสำหรับกาลาเกอร์นะซึ่งผมว่ามันก็น่าจะสมเหตุสมผลอยู่มั้งครับสำหรับดาวรุ่งอย่างกาลาเกอร์นะก็ได้ครับผมนะ สิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์ก็ได้ครับผมเอาแล้วผมก็ตกลงค่าตัวนะผมแล้วก็เงื่อนไขของสัญญากันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องมาดูกันเลยครับว่าน้องกาลาเกอร์นะผมจะยอมมาอยู่กับเราเหมือนที่ชาโลบาเคยมาหรือเปล่านะข่าวดีครับผมโอ้โหนึกจะยืมเด็กนะครับต้องยืมเด็กเชลซีจริงๆนะครับผมคอนเนอร์กาลาเกอร์นะผมตกลงที่จะมาอยู่กับเราเป็นระยะเวลาหนึ่งปีพ่วงออปชั่นซื้อขาดเรียบร้อยแล้วครับก็ไม่เสียแรงครับผมที่ให้ชาโลบาไปเป่าหูมานะผมนะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอย่างมากครับผมสำหรับทีมของเรานะผมที่จะได้คอนเนอร์กาลาเกอร์มาอยู่กับทีมในซีซั่นนี้นะก็ไม่แน่ครับผมถ้าโชว์ฟอร์มได้ดีก็อาจจะโดนซื้อขาดแบบชาโลบาฤดูกาลนี้ก็ได้ครับผมก็สลับมาที่การขายผู้เล่นกันบ้างครับผมก็ อี พี นี้ผมจัดเต็มนะครับทั้งซื้อทั้งขายนะผมหวังว่าจะชอบกันนะครับเป็นอีธานเทเลอร์ผมซึ่งได้รับข้อเสนอมาจากไลป์ซิกเลยนะผมโอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับสำหรับอีธานเทเลอร์นะเดี๋ยวผมจะขอลองต่อรองราคาดูสักหน่อยนะผมดูซิว่าไลป์ซิกนะผมจะรักจริงหวังแต่งจริงๆหรือเปล่านะครับราคาประเมินเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านนะผมซึ่งไลป์ซิกก็ยื่นมาถึง เจ็ดจุดเก้า ล้านแล้วนะแต่ว่านะผมทีมใหญ่ทั้งทีนะผมขอโขกหน่อยละกันนะผมเอาสัก แปดจุดสอง เลยละกันนะผมนะถ้าไลป์ซิกอยากได้จริงๆเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมอ้าวเรียบร้อยผม แปดจุดสอง ล้านโอ้โหแสดงว่ารักจริงหวังแต่งนะผมสำหรับ อาร์ บี ไลป์ซิกนะก็เป็นค่าตัวของอีธานเทเลอร์ไปครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเทเลอร์นะผมอยากจะไปไลป์ซิกหรือเปล่านะเป็นผมนะผมก็ไปนะผมนะก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรครับผมนะก็อย่างที่คิดเลยผมเรียบร้อยดีไม่มีปัญหานะผมอีธานเทเลอร์นะผมจากนักเตะหน้าการ์ตูนนะครับผมก้าวสู่อาร์ บี ไลป์ซิกไปเป็นที่เรียบร้อยผมโอ้โห ได้เล่นบอลยุโรปด้วยนะผมสำหรับเทเลอร์นะก็ยินดีกับเทเลอร์ด้วยครับผมส่วนเราก็จะได้เงินหกล้านปอนด์นะผมไปเพิ่มในงบประมาณซื้อขายครับผมและตอนนี้ครับผมผมก็หากองหน้าตัวเป้าสำรองอยู่นะแล้วก็มีคอมเมนต์แนะนำมานะครับก็คือเดนสกาเลตครับผมดาวรุ่งจากท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองครับก็มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณสองล้านนะไม่แพงเกินไปครับผมแล้วก็ไปดูมาแล้วผมมี potential ที่จะโหดในอนาคตด้วยนะก็เดี๋ยวมาจัดกันเลยดีกว่าครับผมกับเดนสกาเลตนะครับตอนนี้ผมนะคอนเซปต์คนงกนะครับผมมีตังค์แต่ก็ยังไม่อยากใช้ครับผมนะก็เดี๋ยวลองหาอะไรไปแลกกับสเปอร์ดูนะครับผมแล้วก็เป็นโจโชฮันเตอร์นะที่ตอนนี้มีค่าตัวประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านนะก็เผื่อไว้เผื่อสเปอร์จะเมาๆนะครับแล้วก็ตอบรับนะครับผมเรียบร้อยผมสเปอร์บอกว่าไม่เอาครับผมเก็บไว้เลยนะสำหรับฮันเตอร์ โอเคแล้วก็ราคาเนี่ยยื่นมาเป็นล้านเจ็ดนะผมนะก็น่าจะโอเคอยู่นะผมต่ำกว่าราคาตลาดซะอีกนะก็ไม่มีปัญหาครับผมล้านเจ็ดก็ได้ครับผมสำหรับเดนสกาเลตนะครับผมก็เรียบร้อยผมนะคุยกับนูโน่ลงตัวแล้วผมสำหรับดีลนี้นะก็มาคุยสัญญากับสกาเลตนะผมบทบาทที่ต้องการเนี่ยเป็น rotation นะครับผมสัญญาห้าปีครับผมค่าเหนื่อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้สัก หกพัน นะผมแล้วก็ค่ากินเปล่า สี่หมื่นหกพัน นะ ก็น่าจะเพียงพอแล้วผมสำหรับดาวรุ่งวัยสิบแปดปีนะก็เรียบร้อยผมปิดไปอีกหนึ่งดีลนะผมสำหรับกองหน้าดาวรุ่งอย่างเดนสกาเลตนะผมก็มีคนช่วยยิงแล้วนะครับผมสำหรับอเดเยมี่ของเรานะก็มาอัปเดตกันนิดนึงดีกว่านะผมหลังจากที่ลงตลาดซื้อขายกันไปทั้ง part แล้วนะครับผมนี่ก็คือหน้าตาของสิบเอ็ดตัวจริงนะผมผู้เล่นชุดใหญ่ของเราในตอนนี้นะครับเป็นไงครับผมค่อยสมฐานะที่ขึ้นมาเล่นใน Premier League หน่อยนะแล้วก็ลืมบอกไปผมทุกคนนะครับปรบมือต้อนรับธีราทรบุญมาทันนะผมพี่อุ้มของเรานะก็ได้เดินทางมาถึงคูยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมกับรับหน้าที่แบ็กซ้ายตัวจริงให้กับทีมเราเลยนะครับผมในส่วนของตัวสำรองเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับยังเหลือนักเตะหน้าการ์ตูนอยู่สองคนด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือไดเยอร์แล้วก็ฮัตสันนะในส่วนของไดเยอร์เนี่ยมันเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูนะผมก็เอาไว้ก่อนได้นะแต่ว่าในส่วนของฮัตสันนะผมเป็นตำแหน่งกลางรุกนะซึ่งจะเป็นตัวสำรองของธนวัฒน์นะครับผมซึ่งผมก็อยากได้นักเตะในตำแหน่งนี้เพิ่มอีกสักหนึ่งคนนะครับผมและในใจของผมนะครับผมตอนนี้ก็มีชื่อของจามามูเซียล่านะครับผมแล้วก็เอมิลสมิธโรนะครับผมสองนักเตะดาวรุ่งที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่านะผมถ้าผมซื้อเอมิลสมิธโรมาเนี่ยรวมถึงมูเซียล่าเนี่ยคนในคนหนึ่งมาเนี่ยมันก็ต้องทับตำแหน่งกับธนวัฒน์นะผมซึ่งธนวัฒน์เนี่ยก็อาจจะต้องหลุดไปเป็นตัวสำรองนะผมก็เลยมาถามความเห็นของเพื่อนๆก่อนนะผมว่าเอายังไงดีครับผมจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะผมในตำแหน่งกลางรุกนะโดยความที่เลือดคนไทยมันข้นนะผมนะก็เลยคิดหนักนิดนึงนะผมสำหรับการซื้อตัวแทนมาในตำแหน่งนี้นะผมก็ลองแสดงความคิดเห็นกันหน่อยแล้วกันนะผมว่าจะเอายังไงดีครับผมในตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะหรือว่าเพื่อนๆนะผมมีนักเตะคนไหนนะผมที่จะแนะนำผมอีกก็ลองแนะนำกันเข้ามาได้นะผมในตอนนี้เนี่ยตลาดซื้อขายนักเตะยังไม่ปิดนะครับผมนะก็สำหรับ part นี้ผมก็เอาเป็นประมาณนี้ก่อนนะผมเป็นการซื้อขายนักเตะกันไปนะ เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาประเดิม Premier League นัดแรกกันนะครับผมก็สำหรับใครผมที่ชอบคลิปนี้นะผมติดตามซีรีส์ Cool United มาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับผมติชมได้นะผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเลยนะผมนะแล้วมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ